วันนี้ก็จะมาเล่นแบบ Fish แต่ว่ามันอันนี้เป็นภาค 2นะ ก็จะต้องตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะฟาร์มตังได้แบบ ตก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 ไปตกไปตก เพื่อนผมมันก็มาอยู่ข้างๆแต่ว่านั่นแหละไม่ได้เล่น Easy มือเดียวก็ทำได้ 5,000 กว่าบาท
นี่เต่า
อ้าวขายไม่ได้
เต่า
มันบอกว่าอะไรสักอย่าง กับร้านป้าเนี่ย มีเบ็ด700,000ไหมป้า นั่นก็คือเบ็ดเติมเกม
เอ็งเติมเกมได้
ถ้าข้ามีโลสบัก มั่งนะ
เอ็งมีรถสมัครปะล่ะ
อ๋อ
เอ็งมีรถสมัครปะล่ะ มีดอกสะบัดปะล่ะ
ข้าจะซื้อเบ็ดที่แรงที่สุดนั่นก็คือ
มันตกได้ตัวใหญ่เลยเหรอ
อวบ
เหรอ
บอกแค่อวบ
อันนี้เสร็จแล้วแต่อัน
อันนี้ตึงอยู่นะ มือเดียวก็ไม่ค่อยไหว เอ้ามืออีกแล้ว อัพเอเวลดวงส่วนที่เหลือก็
ดวงดี
นั่นแหละพลังค่าการตก 10ก็48โลสบัก เดี๋ยวให้เพื่อนผมกดเองรู้เรื่อง
ไม่ได้ พูดไม่ได้ตั้งนานโอ้เอ็งลงน้ำเอ็งลงน้ำ
มาคราวนี้เพื่อนตกแทนนะ
ตกไม่ค่อยได้หรอก
เองก็พูด
เราตกแทนเพื่อนนะจ๊ะ เพื่อนกินข้าวอยู่เพื่อนให้ปักโต
เฮ้ยอวบเนี่ย มองหน้าด้วย
สวัสดี แล้วก็จะตกให้เพื่อนเพื่อนกินข้าวไปนะจ๊ะ ตกเข้าไปตกเข้าไปอย่าให้หล่นอยากให้ปลาอยากให้ปลาตัวใหญ่บ้าง ได้อะไรอ่ะ ได้อีกแล้ว กูขอกินไส้กรอกอันนี้ได้ปะชิ้นหนึ่ง ได้ตังค์กี่บาทจ๊ะ
200,000
โอ้ กี่อะเท่าไหร่นะ
200,000
โอ้ขอกินอันนี้หนึ่งชิ้นหนึ่งดีป่ะ
นิดหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวก็เด็ดให้ได้ปะ
นี่ ไปจกฮะ เต่านอนอ้าค่าอะไรตรงนี้วะ สองนี้ ได้แหละเต่าอีกแล้วทุกคน
แต่ว่าเต่ามันเกือบเยอะอยู่นะ ดูวิธีความเร็วนะ แล้วให้ไฟมาเยอะเหวี่ยง มันจะหายบ้างนะบางทีมันก็ไม่หาย
ไม่รู้มาแล้ว
คนมือเดียวมันจะไม่ค้าง ถ้ามือเดียวลูกพี่เดียว Fin the fish bowl มีปลาอะไรในกระเป๋ามี2ตัว300,000กว่าบาท เดี๋ยวเราจะลองไปเกาะหนึ่งกะโหลกเดี๋ยวเราจะลองไปเกาะหนึ่งกะโหลกสีแดงด้วยกัน
ไก่ปะ
20,000 เกินกิโล อ้าว
โอ้โห นี่เหรอเรือเองเหรอ
ใช่
โหเรือโจรสลัด
เรือข้างเองเนี่ยแหละแต่ว่า เอา แล้วพาตัว แล้วพาตัวแล้วพาตัวเพื่อน เดี๋ยวให้เพื่อนหนูขับเรือแทนเองตรงไปข้างหน้านะ
ตรงไปข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย
ขับตรงไปเรื่อยๆอย่าให้โค้ง เออนั่นแหละเพื่อนเจอ
เองดูมัน
เออมันจะตกปลา เฮ้ยนั่นขุยไม่ใช่เหรอเนี่ย เออจริงด้วย <laughs> ตกปลา
คุยจริงด้วยมันซื้อได้อะ เนี่ย
แต่ว่าแรงมันไม่ใช่ขุยมันน่าจะเป็นแรง
มาแล้วมาแล้วเย่เย่เย่ถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถึงแล้วด้วยซ้ำ
ไป เองจะไปเกาะ ข้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้
เพื่อนกำลังชักอยู่ เฮ้ยอันนี้ไงเกาะที่ คนดังอยู่อะเกาะพี่เกาะของพี่ ที่เดียนกบหลามเดียนอะ
แล้วมันอยู่ได้ไหม
อยู่
แล้วจะตายไหมว่าเราโดนพิษอ่ะ
ก็ใช่มันคือพิษเออเพื่อนเรามาตกปลาบนเรือกัน
เพราะว่าปลาตายไปแล้ว เพื่อนมึงลงไปอ่ะ
หมดดี โอ้โห
โอ้
แม่ เด็ดแม่ โอ้ยแล้วเบ็ดขาด อัพสเตล
สเตล
อัพความแรงของการตกปลาให้เยอะเลย ข้ารู้เลยว่าก่อนนี้ข้าสู้ไม่ค่อยไหว
ช้อนออกก่อน
ยังไงตัวนี้ข้าใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าก็ยังยากอยู่ดี
มาแต่ก็แบบ
นั่นเบ็ด
ช้าแป๊บนึง มันจะได้ตัวใหญ่แล้ว
กลับ
เจ๊จะได้ตัวใหญ่แล้ว
งั้นเดี๋ยวกลับเกาะเดิมก่อน
เพื่อนมึงอะ
ทิ้งแม่งเลย
ไปก่อนนู้นเลย หลายสุดเลย
เนี่ยนะ
ไปอะไร
3 กะโหลกอะนะ
สี่กระโหลก
ไหน4กะโหลก
ไปกระโหลกเขียวนี่เขียวนี่
กะโหลกเขียวนี่มันง่ายสุด
ม่วง ม่วง
กะโหลกม่วง
นู่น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 
กูยังยกไม่ไหวเลย เอาเพื่อนนี้ก็ตกปลาไป เดี๋ยวคราวนี้จะให้เพื่อนตกแทนเพราะขี้เกียจตก
โอ้แยะ จ่ายค่ามาเลยนะที่ตกให้อ่ะ จ่ายค่ามาให้เลยที่ตกให้อ่ะ เฮียได้เฉย ได้เฉย แบบได้เลยยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ ในกล่องรางวัลได้อะไร ไปตกปลา ยินดีด้วยนะ
แล้วข้ามี15กล่อง
15อะไรอะตกปลา
เอออันนี้มัน อุ้ย สามารถแลกเป็น1กล่องนี้ได้เร็วๆเย้ม
สิ่งที่อยากได้
ที่อยากได้
ไปตกปลา
คือเหยื่อตกปลา
ได้แล้วไง
แต่ว่าที่ปลามันไม่กินเพราะอะไรปะ ลืมใส่เหยื่อ ลืมใส่เหยื่อตกปลาโอ้โห ตายแล้วมั้งปลา จริงด้วยวะเหมือนมันกินแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ย
มึก
100,000กว่าบาท เอาแย้มก่อนเร็ว แยม
เอาเพิ่งเอ๊ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตึงเหรอตึงเหรอ
ตึงตึงตึงทิ้งตึง
อ้วกเหรอ
นะ
ไม่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวคน
โอ้โห level up 6เลย
เข้าไปนอนเฉยๆนะ
ฮะ
ดูเฉยๆไป ไปนอน
ความพยายามสำเร็จอยู่ที่ไหน Auto port แต่ว่ามันมีตกปลาอัตโนมัติด้วยนะ เนี่ยเองจะได้ไม่ต้องกด
เด็กตั้ง
ข้าซื้อไว้แล้ว
เอ้าแล้วอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เออซื้อดิเอาดิ
ซื้อ
เอาดิ
เข้าเกาะก่อน
ก็ไม่ก่อเก่า
แล้วก็ เข้าตาก่อน
ทำไมมันเล็กจังวะ
ทำไมมีแค่นี้ก่อนอะ
เอฟเอ็มอิ่มยัง เอ็มอิ่มยัง
แยมมีเดียวไปข้างนอก โห5 กว่าแสนก็บ้าละแยม
มาเดี๋ยวทำให้กินข้าวไป
ไม่ ดู ดู หนึ่งดาว
กิน
ดู โอ้โห
มันสามารถเอาอีกได้ปะ
ได้หลายๆเลย
ได้หลายครั้งเลย
ของ
ได้เต่าเอี่ย ได้อะไรวะ
ห้องอ้วก
เดี๋ยวโอ้ได้แต่เก่าๆอ่ะได้แต่ตัวเก่าๆอ่ะเหี้ย
มีตัวใหม่เอ้ยนี่ไงตัวเก่าอ่ะ เงินเหลือ5%
ได้ตัวอะไรอีกวะเอ็งดูให้หน่อย เต่าได้แต่ตัวเต่าไอ้เหี้ย จ่ายค่าที่
น้ำมันนี่มันดาวลง
เย้ มันเอาลงแล้ว มันเอาลงแล้ว
เก็บขึ้น
เอ็งเอาให้มันกินหน่อยดิครึ่งนึง เอ็งมีผม
แต่สิ่งที่ข้าอยากได้ที่สุดก็คือน้ำยา
น้ำยาซักผ้า
กุจิ ซื้อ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  รวยรวยกูรวยกูรวย
เอ็งด้วยเหรอ
กูซื้อหมดกูแดก โอ้
กินแล้วหนึ่ง
กูใช้ กูใช้ไปหนึ่งเลยเย็ดแม่ ไม่ใช้แล้ว อันนี้ โอ้โหตอนนี้กูมีสเตลเป็น10อะ โอ้โหกดง่ายมากเลยอะ
อะไรอะเต่า
ดูกดสบายมากเลยนะ
เต่าอีกแล้ว
เฮ้ยมีไม่ยอมมันลง ตกอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติ กูได้แต่เต่าอ่ะ
อันนี้14นะ
ได้แต่เต่าอ่ะเอฟเต่าตัวใหญ่ เต่าอีกแล้ว
ขอนี่ขอ นั่งดูเฉยๆนะไม่เฉยจะโดนฟาด ไม่ ร้องมาเลย
ได้เต่า ได้แต่เต่าอ่ะ ดูดิ ดู เนี่ยนี่เต่าตัวใหญ่ตัวเล็กเต่าเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่อ่ะ เอฟ
เยี่ยม
ยายนี่ น้ำไหลยัง ยาย ยา ร้องเลย บ้า แยมอุ้มออกไป
นั่นแหละก็ตกไม่ได้เลยก็ตกได้แต่ตัวเก่าอ่ะได้ตัวใหม่ก็คือฉลามอวบอ่ะ ก็เลยต้องใช้อัตโนมือในการนี้ อัดคลิปนะเฮ้ย
เฮ้ยเราอีกแล้ว เอ็นดี้ จ้า
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย